นี้ ลุยอีกแล้วมามามาทำอะไรครับ เขามาส่งป้า หาหมอ แล้วก็ไป เอา ต่อพรบภาษีรถ นั่นเอง ไปเอาเล่มด้วยไป ต่อภาษีรถประจำปีไม่ใช่รถเรารถญาติพี่น้อง วันพุธ ที่ยี่สิบสามมิถุนายน เวลาก็น่าจะพอดีแวะเซเว่นซื้อน้ำ พอ จิบกาแฟอเมริกาโน่ พี่เขาจะเลี้ยวเลยผมนะผมตกใจมาก มีให้พี่เขาเลี้ยวเลยแต่ก็ดีโอ้โหมาแล้ว รู้สึกผิดเลย เราก็กลัว ต้องใส่แต่ไม่ได้ไม่ครับ ตอนนี้อยู่คนเดียว ไม่มีผู้โดยสารผู้โดยสารเลยหาหมอ ไม่ติด โรคเพียงโรคเดียว ทำให้ทั้งโลก ประเทศ ประเทศเราหนักหน่อย <laughs> หนักเลยละไม่ใช่หนักหน่อย ปีนี้มันของจริงด้วย เออ ประชาชนจะอยู่อย่างไร สี่แยกไฟแดงสามชุก รอก่อนแค่นี้เดี๋ยวไปถึงร้านไป นี่คือใกล้จะถึงแล้วร้านที่ไปเอา ใบ อะไรอะต่อ ภาษีพรบประจำปี ยูเทิร์นใต้สะพานปากคลองตรงนี้เขาเรียกกันปั๊มอะไรนะ ปั๊ม ปิ่นวิเศษ ปากคลอง ใกล้จะถึงร้านแล้ว รู้ว่าผิดนิดหน่อยขับไปถ่ายไป ถึงร้านแล้ว ร้านนี้ครับ ญาติพี่น้องฝาก ผมเป็นฝากตัวรับใช้นาย <laughs> ทาส <laughs> ถึงแล้ว เอาใบ นะ แว็บหนึ่ง เลยครับไปผิดนี่มันอยู่ตรงนี้ตอละอ ค่ำเลยนี่ มาผิด เราไม่รู้ มาครั้งแรก first time นี่มันอยู่ตรงนี้ เงียว เดอเดอดาดา นี่ รอกุ้งหน้าร้านนี่ครับเรียบร้อยได้มาแล้ว โอ้โหเดี๋ยวเพิ่งรู้ว่า เท่าไหร่วะเนี่ย สามพันสี่ร้อยแปดสิบสองบาทแอบดูราคาเมื่อกี้ เช็ดเปรียด โอ้สี่ประตูครับพรบรถโหดจัดเลย บ้าไปแล้วเพิ่งรู้เนี่ยรับของเสร็จแล้วก็ไปรับคนต่อ ไม่รู้ว่าคนทำธุระเสร็จยัง ไม่แน่ใจ โอ้ จำไว้เลยว่าใครขับสี่ประตูเท่ๆนะ ต่างจังหวัด ต่อทะเบียนพรบภาษีประจำปี สามพันสี่ร้อยแปดสิบสอง บาทเชฟเคโคตรโหด โอ้ ถึงว่าเพื่อนที่ขับฟอร์จูเนอร์แม่งต่อทะเบียน เท่าไหร่ครับ ฟอร์จูเนอร์แพงกว่าจำได้เพื่อนบอกห้าพันถอดบาทเดียวโอ้โห ตายโคตรโหด เก็บภาษีเยอะแยะถนนก็ไม่ดีทำโอ้โห อ่าโอเคสุพรรณดีหน่อยถนนโอเค <laughs> แต่ว่ามันต้องดีทั้งประเทศทั่วประเทศสิ ไม่ใช่ดีแค่เป็นไม่กี่ที่ ต้องดีหมดเลยโอ้โหภาษีประชาชนเก็บไปไม่ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดเขาต่างประเทศนะเขามีแต่แบบเก็บน้อยแต่ได้ประโยชน์มากเออนี่เก็บมากอะไรกัน เซ็ง แต่ว่า ไม่ยุ่งเด็ดขาดสี่ประตู <laughs> เอาเลยครับใครอยาก โกลูสุดเทพ เนี่ยครับ เก่งอาเท่าไหร่เองโอ้เขาแบ่งเป็นคิดน้ำหนักราคาซีซี ไม่เกินสองพันซีซี อะไรนี่ รู้สึกคันนี้มันสามพันนี่ว่าเออ ใช่ใช่ใช่ ความเท่ที่แลกมากับราคา สี่ประตู ไม่เอาเราอย่าจบ พออยู่พอกิน ไม่แน่ ซื้อมือสองก็แพงอยู่ดี ไม่ต้องเสียค่าซื้อมือหนึ่งรถ เป็นล้านใช่ไหมแปดเก้าแสนมือหนึ่ง รวมดอกเบี้ยผ่อน ไม่ได้คิดหนักเลยใครจะซื้อสี่ประตู อืมพอ